You, you, you.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่างเจ๋งโมดิฟายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำป้ายทะเบียนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมเลยนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปรูปกระป๋องสีนะครับนี่ครับ กระป๋องสีสเปรย์นะครับนะครับ แล้วมันก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้ทำการกดนี่นะครับ แถวล่างเนี่ยนะครับ ให้กดสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นรูปแตะนะครับ ก็ไปแตะตรงนี้นะครับ นี่ครับ ลองทำดูนะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็เราก็ปรับสีให้มันดูชัดเจนขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ เราก็มาปรับเลยนะครับ นี่นะครับ ครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ปรับเป็นสีแดงนะครับ อ่า เป็นป้ายแดงนะครับ นี่นะครับ แล้วต่อไปนะครับ ก็ใส่เลขนะครับ ให้มาคลิกตรงตัว ที นะครับ อันนี้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ เพื่อนๆจะเอาเลขอะไรก็ใส่ไปได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผม ผมเอา เก้าเก้าเก้า นะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ แตะตรงป้ายทะเบียนนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ลองดูครับ นี่ครับ ปรับสีนะครับ แล้วกดถูกนะครับ แล้วก็มาตกแต่งจังหวัดนะครับ ใส่จังหวัด
Okay.
อ่า ผมก็จะใส่เป็นกรุงเทพมหานครนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ปรับนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ลองทำดูนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ